โรงเรียนเปิดแล้วก็กลับเข้าสู่โหมดตี 5ค่ะ วันนี้โรงเรียนเปิดเป็นวันแรก ความมีลูกสาวนางก็จะจัดเตรียมสัมภาระของนางไว้แบบนี้ค่ะ นางรีดผ้าเองด้วยนะ เรียบบ้างยับบ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เก่งเอง ส่วนลูกชายก็คือชุดอยู่ที่ถุงเท้าอยู่อีกที่กระเป๋าก็อยู่อีกที่ค่ะ อ่ะก็ลูกชายอะเนอะนิสัยก็จะแตกต่างกับผู้หญิงหน่อยค่ะ อีแม่ก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ แต่ลูกชายอีแม่คือตื่นเช้านะคะ แล้วก็ปลุกง่ายกว่าน้องอ้ำไปอีก นางแต่งตัวเสร็จแล้วแม่ก็จะมีหน้าที่มามัดผมให้นางค่ะ ส่วนมัสคาร่าเก็บไรผมแบบน้องอ้ำพิกัดอยู่ในตะกร้าหน้าช่องเลยนะคะ หลายคนถามเข้ามานะคะว่าน้องอ้ำมัดผมเองได้ไหมน้องอ้ำมัดผมเองได้นะคะ ทุกคน แต่ผมนางยาวนะ นางมัดเองก็จะไม่ค่อยเป็นระเบียบค่ะ แม่ก็เลยเป็นคนมัดให้นะ แล้ววันนี้พ่อของน้องอ้ำจะไปส่งน้องอ้ำขึ้นรถรับส่ง เสร็จหน้าที่แม่ของลูกแล้วก็ไปทำหน้าที่แม่บ้านกันต่อจ้ะ และในทุกเช้าก็ต้องทานคอลลาเจนแบบนี้ทุกเช้า เคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ คอมเมนต์ว่าแก่แล้วจะสวยไปทำไม ทุกคนเอาจริงยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองนะคะ ใครอยากแก่ไปก่อนเลยค่ะ ส่วนอีแม่ยังอยากสวยอยู่จ้า และงานบ้านคืองานที่ทำไม่จบนะคะ ทุกคนทำแล้วทำอีกต้องทำทุกวันเลยนะคะ ยิ่งถ้าทิ้งไว้หลาย ๆ วันแล้วมาทำทีนี่คือบอกเลยว่าเหนื่อยมากค่ะ แล้วก็มาทำกับข้าวให้ผู้ชายที่บ้านต่อเลย ส่วนมื้อเช้าวันนี้เด็ก ๆ เขาไปทานข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ ผู้ชายที่บ้านชอบทานเผ็ดแม่ก็ใส่พริกแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะหุยทุกคนน่ากินอ่ะปลาหมึกของเรามีไข่ด้วย และปลาหมึกหรือปลาที่ใช้ทำกับข้าวในวันนี้ ก็เป็นของแท้ที่บ้านเราเองนะคะ โอ้โห ทุกคนเห็นเราตากผ้าแล้วคือจะเป็นลมค่ะ เวลาจัดใหม่ๆเสื้อกับกางเกงก็คือจะแยกส่วนกันดีนะคะ ลาลามาก็คือปนกันมั่วซั่วไปหมด เห็นความแน่นของเราแล้วนั้นวันนี้ก็คือไม่น่าจะจัดเสร็จนะคะ วันนี้มีธุระออกไปข้างนอกด้วยงั้นไว้จัดวันหลังแล้วกันนะคะ